พอมันเป็นเช็ดเป็นเม็ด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 ขึ้นละมุนละมุนละมุนเบามือนะเช็ดก่อนเช็ดก่อน แล้วก็เช็ดขยำเช็ดแค่เนี้ยเราเห็นมันเป็นเงาไหมเป็นเงาสีไหมคะ ไปข้างนู้นไปข้างนู้นเอ็นลูกค้ามาฝั่งนู้นหัวเหมือนกันสะบัดมาฝั่งไหนสะบัดมานี่ใช่ไหมสะบัดมานี่สะบัดยาวเล็งฝั่งข้างนี้ไว้ขอบบนเขาอยู่ตรงไหนสะบัดมายาวอย่าตกอย่าตก มองเส้นมุมหัวบนไว้ อย่าตกอย่าเอียงตาม สะบัดตรง สะบัดให้ขอบมันชัดใช่จึ๊ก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 เดินช้าๆเดินแช่ช้าๆ จึ๊ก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  มันโดนไหมน่ะ
อืม
โดนไหม4 เม็ดมันลงไหม เช็ดดูดินิดเดียวอะ ทำไมเราต้องเลือกหมักสีคะลูก
สีมัน เข้ากันค่ะครู
ให้มันทำไมนะ
สีมันเข้ากันค่ะ
จริงๆหมักก็ได้ไม่หมักก็ได้ใช่ไหม
จริงๆหมักก็ได้ไม่หมักก็ได้
ที่หมักเพราะว่า
มันดูสวย
สีมันเหลือแล้วมันต้องทิ้ง
อ๋อเอาสีมันเหลือมันต้องทิ้ง